วันนี้เราจะมาระบายสี Powerpuff Girl ในส่วนที่เหลือกัน จากที่ทำค้างไว้ก็เหลือแค่ 2 คนเท่านั้นเองค่ะ จริงๆ เราคิดว่าจะทำพื้นหลังด้วยนะคะ แต่กลัวว่ามันจะช้าเกินไปเดี๋ยวไม่ได้ลง ถ้าทิ้งช่วงนานเกินไปเดี๋ยว TikTok ไม่ดันฟีด อันนี้เราก็ทำในส่วนของ Bubble อยู่นะคะ Bubble เนี่ยก็จะเป็นเด็กสาวเรียบร้อยน่ารักใจดีค่ะ แถมน้องเขายังรักสัตว์มากๆเลยนะคะ เขาชื่อ Bubble หรือ Bubble นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเด้อ ชุดของน้องเนี่ยได้ต้นแบบมาจากเจ้าหญิงทิงเกอร์เบลค่ะ เราคิดว่าเราชอบบัตเตอร์คัพในสไตล์นี้มากเลยนะคะ เขาดูเท่ดีอะนิสัยของเขาก็ดูเท่อยู่แล้วนะแล้วบัตเตอร์คัพเนี่ยก็จะเป็นคนที่เก่งที่สุดในแก๊งเลยนะคะ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่สามารถห่อลิ้นได้ค่ะ แต่เห็นเท่ๆแบบนี้บัตเตอร์คัพเขาก็มีความออกสาวอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่รักทรงผมมาก ก็คือจะไม่ให้ผมเสียทรงเลยแม้แต่เส้นเดียวเลยค่ะ ถ้าผมเสียทรงนี่มันบ่ได้เด้อ และชุดของบัตเตอร์คัพในเวอร์ชันนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากคนอื่นโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะคนอื่นเนี่ยจะเป็นชุดสายเดี่ยวค่ะ ส่วนกางเกงหรือกระโปรงก็จะเป็นขาสั้นส่วนบัตเตอร์คัพเนี่ยก็จะยาวทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะ สาเหตุที่มีความแตกต่างกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราออกแบบชุดตามคาแรคเตอร์ค่ะ และมีใครชอบชุดไหนของใครกันบ้างคะ คอมเมนต์กันได้นะคะทุกคน ส่วนตัวเราชอบชุดบัตเตอร์คัพมากที่สุดเลยนะคะ ดูเท่ดี ไม่เหมือนใครด้วย และอีกอย่าง สีเขียวก็เป็นหนึ่งในสีที่เราชอบเหมือนกัน อันนี้เราก็จะอยู่ในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือกางเกงค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบยากกว่าใครเพื่อนเลยจ้า คลิปนี้ก็จะไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะคะ ก็คอมเมนต์กันด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
Fighting crime, trying to save the world. Here they come just in time. The Powerpuff Girls.